เดี๋ยวให้เราล้ำก่อนพี่น้อง เอาเข้าฉากแรกเลยเร็ว ฉากแรก
ทรงเมทรง
พี่น้องเอ๋ยเสียงดนตรีจบลงสิ้นเสียงแคนปัดมาไหลเซินพ่อแม่พี่น้องติดตามเรื่องอย่าห่วงนอนช่วงนี้ชาวคณะลูกหลานทีมงาน อ้วนหลงเหลงบันเทิงศิลป์เสนอในท่านในท้องเรื่อง <coughs> บุญได้หาบาปได้แลนนำสแล้วสร้างแพงน้ำมันพี่น้องไปพอๆกับพระเอกหนุ่มประจำทีมงานวงเล็บพี่น้องอย่าหัวแล้วมาเป็นโตตลก <laughs> ฉากแรกนะพ่อพี่น้องพอไปพอกับพระเอกหนุ่มประจำทีมงานพระเอกตุ๊กติ๊กหน่อยหมอยลำดากมันม้วนในช่วงนี้ ครับ
โอ้ ตัวเองอยากขำเขาไม่ใช่ตลกเขาตั้งใจแล้ว โอ้ ย แล้วพี่น้อง บัดนี้ มาปูศาสตร์มาเตรียมตัวฟัง นักร้องไง ออกมาลำโชดอยู่หน้าหันให้พี่น้องตั้งใจฟัง
เออเออ
หมอลำดี ออกมาแล้วเสือตุกติกหน่อย หมอย ลำดัก <laughs> ค่อยหามองไปยังบ่ได้หมอลำไฟยิ่ง
เออไปไปมาเลยเออไปไป
เจ้ากับห้องข่อยมาเร็วโพดข่อยก็จำก่อนลำข่อยยังบ่ได้เพราะว่าข่อยไปลือก่อนลำข่อยทิมเบิด
เออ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  เออไปไปลำลำลำไป
ข่อยก็เลยขออนุญาตลำไปจังสิละพี่น้อง
เอาลำลำลำ โอ้เราฟอนก่อนมาเออฟอนฟอน อืมอืมฟอนฟอน
ขึ้นมาจังใดก็ว่า
เออไปไปขึ้นไปเลย รางวัลมาจากถึงบันเนียงกับบาบาเนาะ
กับผมตุกติงหน่อยเดินทางมาจากแดนไกล เดินมาจากทงนาเลาะไป โอ้ยเดินมาจากทงนาเลาะผีภาษาอยู่หลังทง
อืม อืม
อยู่หลังทง
เออมึงมาจากตรงเดียวมึงยังไปใส่ต่อ มึงมาจากไหนต่อแล้วมึงยังไปใส่ต่อเรา
เลาะหลังทง
ไป เออเอาเราล้าง
แล้วก็เลี้ยวเข้ามา มา หมู่บ้าน ลำลองเนาะมันก็ลองมาสิละพี่น้องก็ได้ลำลอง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 มา
เออเออเออลองมา ลองมาเออไปไป ไปไปเออไปไป
พ่อหมอลำตุกติงหน่อยได้มาพัก อยู่เฮือน อุ้ยเป็นอย่างข่อยคือจำก่อนล้ำข่อยบ่ได้เนาะ
เออเออเออเอาเอา
ข่อยจำก่อนล้ำบ่ได้
ล้ำไปล้ำไปล้ำไป
เว้ามาคนละศูนย์
เออล้ำไปก็ฮอดบ้านแล้วฮอดบ้านแล้ว
พอเข้าบ้าน แล้วก็หิวข้าว
หิวตะเขาหิวตะ มาแล้วเมียหิวตะเขา
หมอลำยางว่าไก่แม่หมอลำยางว่าไก่เพราะเข้าบ้าน
เออ เออเออเอามาแล้วพี่สิ
แล้ว หมอลำก็หิวข้าว พี่น้องเอ้ย แล้ววันนี้ผู้ขาก็เลยขอเขา
เออ
เอาเขาออกมาส่ง ให้หมอลำตัวน้อยๆตุ๊กติ๊กน้อยได้กิน
ไปมาบอกนางเอกด้วยนี่มาบอกนางเอกจีบนางเอกได้ไหมแหละ
แม่ แม่เอ้ยแม่เอ้ย หมอลำน้อยมาแต่ไกลนี่คอยกินเขาแน่หมอลำเขาหิวเขาเด้
แล้วบ่ได้ยินเสียงไอเอิญอีนางเซินออกมาหา แม่นไผเด้ ทำกายาดอกอยู่บนหน้าบ้าน พ่อจะอย่างหูฟังได้เป็นสายตาว่างว่างเห็นแต่อายดอกก้อนละ
โอ้ แม่สาวน้อย โอ้ไม่น้อยเลย
เห็นแต่อายดอกก้อนลอนางเลยรีบกูจอเอาน้ำมาให้อายป่าล้มไหลดอกไทยถาม พี่สายแม่นพี่สายไปใส่มาทางใดนอจ้าจังใดแวะมาทางนี้เนาะพี่สายเนาะ
โอ้ยน้องลาไอมาจากแดนไกลไอยางลัดทงพันผีภาษามา ไอละยางลัดทงพันผีภาษามาแล้วแวะลงทงแล้วก็เขามาทาเขามาเฮือนนี่แหละน้องลาเอ้ยไอก็เลยมาขออาศัยไพ่เพิงเลยขอกินเขาซะเด้
อืม
น้องลามีเขาให้ไอกินบ่
ว่าเลี้ยงเขามันก็บ่อึดบ่อยากดอกอายเอากินน้ำสะก่อน
อืมขอบขอบใจขอบใจ
เราพ่อได้ฟังอายเว้าหัวใจนางเป็นเวิงวาง ใช่ไปไกลแดนต่างเดินมาจังใดจังใดพ่ออีนางนี่ดอกพบเห็น พอเห็นสายตาอายสะดุดตึงในพะลง สะดุดตึงในหัวใจ แม่นใจเป็นแฟนไผสู้ไผละน้ออาย พี่สายแม่นไม่ใช่มีลูกมีแฟนละบอ
ไอบ่มี
ลำ
โอ้ยนางเอ้ย ไอ้ผู้ดีบ่มีลูกบ่มีเมียไว้ซ่อนไว้ซน
มึงก็เหียนด้วย มึงเหียนเนาะ เอาต่อเอาต่อ
ไอ้บ่มีแฟน
มาล้ำของเขา ล้ำมาล้ำของเขาล้ำมามาเด็กขอหลังตะเขาเอาต่อแน่เอาต่อ
ไอ้มาเห็นรูปเจ้ารูปงาม อยากได้เจ้ามาเป็นครูสอนดอกอีนางเอ๋ย ถึงบัดนี้ผู้ขาน้อยคืออยากได้แม่นางน้อยเป็นเมียไอ้ก็เลยคิดว่าไอ้มีมนต์คาถาไอ้จะเอาไปเป่าใส่เขา เอิมแล้วบัดนี้ผู้ขากำลังมนต์คาถา เอาหยอกมาจาก <laughs> หยอกมาจากใต้ท้องน้อยขย้อนขึ้นมาบอมเป่า เพื่อสิเป่า
เดี๋ยว
คอยสิเป่า
เดี๋ยว เดี๋ยวมาเป่า
หัวโคก
เดี๋ยว ก็แต่อย่างนี้ก็ย้อนออกมาจากใต้ท้อง ว่ามันตด
คาถาคาถาของครูบาอาจารย์ของของอ้าย
เออเอาเอาเอา
มันอยู่ลึกๆพุ่น
เอาเป่าเป่า
แล้วออกมาสิม่นพร้อมเป่า ถึงเวลาที่ข้าจงเป่าแล้วข้าจะเป่า
บอกได้
หมอลำ ไอ
หมอลำหมอลำเป็นคนไทยดิ
หมอลำเป็นคนไทย
อ๋อ
มาหัดเรียน
บอก บอกไปบอกมาเป็นคนไทย บอกไปบอกมาเป็นคนไทย เอาต่อต่อปอมเป่า ปอมเป่าแล้ว
พอเป่าถึงเวลาข้าที่จะเป่าแล้ว อุ๊ย คือเป่าไทยเหรอ อันฮอดเวลาที่ไอ้สิเขาเป่ามนต์คาถาหาผู้นอนผู้ผู้ขา
เอาลำตัวแบบนี้เนี่ย ลำจมคาถาลำจมคาถาต่อ
โอ้ย ผู้ขาพร้อมแล้วสิเป่า เป่าคาถาใส่แม่นางน้อย เจ้าเป็นยังไงแม่นาง
เมียน
โอ้ ไอ้เพิ่งกินทุเรียนอบกรอบแห้งมาวังหนึ่ง
เฮ้ย คือเป็นยังซี่ ไอ้
โอ้แสดงว่าคาถาของผู้
ไอ้ น้องหักไอ้ซะเหลือเกิน น้องหักพี่ ล่าในบัดนี้ อีนางน้อง ลาหักพี่ใส่เบิดหัวใจ มีเท่าใดก็ให้พี่
เก้าอี้เก้าอี้หางบ่
ไม่ตด ไม่
โอ้ย ข่อยเศร้าเอาคาถาข่อยขึ้นมาเอาคาถาบ้ากลับมาพอน้อง ข่อยบ่เอาแล้ว มันโตด มันโตด น้องนางคือมาตดออกดังคักแท้ เก้าอี้เก้าอี้มันเลยสิหักไปเลย พลังตด
เอาล้ำไปนี่ได้เมียแล้วล้ำล้ำได้เมียแล้ว ขอได้เอาไปพี่น้องก็ค่อยตดเจ้
เก้าอี้เลื่อนวะ
ค่อยจดเจ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาล้ำล้ำ ล้ำ ล้ำล้ำ พี่น้องพี่น้องจะบอกว่าไปใส่นอกขอขอโทษหลายๆเนี่ยคอยตดแต่ เอาล้ำได้เมียแล้ว สมใจปองเหรอเด้ โอ้ยพ่อนอยู่อันล่ะกลัวมันล้ำผีฝ่า
แล้วผู้ขา หมอดลำตุกติกหน่อย สมสุขสมอารมณ์หมาย ได้เมียมาคล้องใจ อยากเอาไปสน สนสนสน ไว้หอมสอกสอดรู้แต่ว่าตด ค่อยนึกบ่ออกหมอลำไฟยิ่งค่อยนึกบอกแล้ว แต่ค่อยนึกออกก็ยังไปหมอลำมาลอยอยู่ หมอลำไฟยิ่งก็เตยลาเพิ่นเตยลายาวๆจากสามสองสามบทก่อนแล้วก็ก่อนสิเขานอนเขาบอล
ล้ำล้าก่อนสัน
โอ้ย
ล้ำล้าแล้วก็สิเตยแล้ว
ก็ต้องเฮ็ดเนาะ ข่อยก็ต้องเฮ็ด โอ้ ละน้อง แล้วมันนี่บุคาหมอลำหน่อยสีลำลา เนาะไปแล้ว เสียงมาจากไสวังหนึ่ง ขอลำลาออกไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ไป แล้วก็แล้ว แล้วแล้วขอลำลาก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วบัดนี้ก็ส่งก่อนก่อนตุ้งก่อนเต้ยพอแล้วพอแล้วส่งก่อนเต้ยให้ผู้ลำไฟยิ่งเต้ยยาวๆจากสี่หาบทก่อน ลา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  ไป
ไม่ มาเตยเตยเตย ก็พี่น้องคอยตดแตกว่าน คอยหัวขวนไหล
ค่อยนึกว่าเก้าอี้หัก แต่มันออกดากเจ้าเนาะ
คอยตดแตก
เอาเลย อันอะไรนะขอขอเพลงก่อน